ตื่นเช้ามาพี่ฟ้ายังมี energy ที่แบบว่าเวอร์ยังเวอร์อยู่
ประมาณเนี้ย
เพราะว่าเรามี Lion King แม่ขอ Lion King ขึ้นสักหน่อย
เน ซิกันยามาบากิทิบาบา เฮีย
สุดยอด นะ ถามว่าเกี่ยวอะไรกับ Lion King ไหม
เกี่ยวให้เรียกว่าเกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรามี Product ไหมแม่เราต้องโชว์ Product เราหน่อยละ เพราะว่าความเป็น Lion King เนี่ย
ไหนไหน
มีความเป็นพี่ฟ้า
เดี๋ยวไปเสกให้นะ
ตรงที่ว่า ปลุกความเป็น King ในตัวคุณ นะ เราบ่งบอกถึงความเป็นเสือเป็นสิงโต นะคะรูปของ
นี่ลูกใช้ คู่หรือเดี่ยว คู่
รูปบนกล่อง แล้ววันนี้เรามาถ่ายโฆษณาที่จึ้งใจมากนะคะ มีหลายลุคมากๆเลย
นี่มีทั้งแบบซองแล้วก็แบบขวด
ถูกนะคะ เราให้ดูแบบขวดก่อนละกันนะ ฝากไว้ด้วยกับ Presenter Lion King เพียงแค่คุณเปิดฝาแล้วกระดก คุณก็จะกระเปรียบทุยคุณก็จะกระปี้กระเป๋า และนี่คือกล่องของ Lion King
ได้ไหม
เพราะเขามีส่วนผสมของถั่งเช่าและ แบบ มันเยอะมากถั่งเช่าโสมเห็ดหลินจือกระชายดำข้าวบลูเบอรี่มะเขือเทศโกจิเบอรี่ทับทิมแคนเบอรี่นะคะ
ถั่งเช่าโสม
ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่อยากจะมี energy ตื่นมาสดใส ในทุกๆวัน เมื่อวานเป็นการอำลาตำแหน่งที่ ตาบวมนะ วันนี้ต้องใช้เมคอัพ แม่บอยใช่ไหมเรียกว่าเลยหรือเรียกพ่อบอยดี
ได้หมดเลย
คุณบอยคุณบอย
<laughs> คุณบอยเนี่ยเขาติดขนตาให้3ชั้นเพราะว่าตาบวมปิ่งนะเมื่อคืน ถึงตอนเช้าก็ยังแบบว่าดูใน TikTok ใน Twitter ใน Facebook ก็ร่ำไห้นะคะ เพราะว่าซึ้งมากๆ เป็นการพูดอำละตำแหน่งที่ เป็นความในใจล้วนๆนะไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้น นะจ๊ะ อย่าลืมอิงฟ้ามหานครนะ ฝากไว้ในดวงใจด้วย เป็นการอำลาตำแหน่งอิงฟ้ามหานคร แต่ว่าอิงฟ้ามหาชนยังอยู่นะ ยังไม่ไปไหน นี่แค่ระดับจังหวัด ถ้าปีหน้าจะต้องอำลาตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ย เศร้าน่าดู น่าจะปล่อยโหเอ้ยแน่ๆเลย นะ แล้วก็ซึ้งใจเซอร์ไพรส์มากๆกับแฟนคลับที่ทำเซอร์ไพรส์ให้พี่ฟ้า
ป่านเช็คให้หน่อยค่ะว่าอิงฟ้าน่าจะเปลี่ยนชุดอีกกี่นาทีเสร็จคะ
ตามละ
เอากี่นาที
คุณบอยเอาหน้ากี่นาที
4 ชั่วโมง
ไม่บอยแค่เปลี่ยนสีปาก
งั้นประมาณ15ไม่เกิน
15
15
ประมาณ4 ชั่วโมงค่ะ
ได้
15 นาทีค่ะ
ฟ้าสั้นกลับบ้านตี 3อีกเหรอลูก
จ้ะเพราะว่าเปลี่ยนลุคประมาณ15 นาทีแต่ว่าไลฟ์สดอีก4 ชั่วโมง
ยินดีเจ้า
ข้างหน้าเอวเขาได้ยัง
ได้แล้วคลอดมากแล้วนะ
ค่อยมาหน่อย
ใช่ฝากเก็บอิงฟ้ามหานครไว้ในง่ามใจทุกคนด้วย
เพราะเราต้องเย็บหน้าอก
อ้อมใจ
อ้อมใจ
ง่ำใจดูซอกซอนนิดนึง ดูลึกนะ
อ่ะดูซับซ้อน
ดู ดู deep in deep
แม่นี่มันไม่ใช่ฟาร่างูเห่านะนี่บอกเลยมันคือนาเนียหนูดูลูกนะไอ้หนูดูแม่นะลูกนะ
เป็นอะไรคะ
ไหนใครที่บอกว่าอยากเห็นให้ทำฟาร่า
ได้ดำเหรอลูก
มันจึ้งใจไหม
นี่ได้
ได้ดำที่อยู่น้องหมีค่ะ
พี่ฟ้าเราขอโทษนะ
เริ่มเลย
อนุญาต ป้าตามช่วยหน่อย
ขอเย็บหน่อยค่ะ
มันไม่ใช่ฟาร่างูเห่าแล้วนี่มันนาเนียนี่มันคือ
เอานี้ไหม
Lion King อะไรแม่
แบบแล้วก็
ดม
ยาดม
อ๋อได้ ดมสดๆในไลฟ์เลยนะ นะจ๊ะมันจะไม่มา
ขึ้นมา
ถ้าเป็นงูเห่าฟาร่างูเห่ามันจะ
ให้มันดูมีสองชั้นไปเลย
ในขณะที่เขาวุ่นวายในเรื่องการทำชุดอยู่ฉันก็ยังมีกระจิกกระใจที่จะตั้งกล้องไลฟ์อยู่นะ
ใช่ ต้องเอาขึ้นตรงนี้มา เออเนี่ย
ได้
แล้วก็ล็อกตรงนี้
ได้
ฉันก็ยังมีกระจิตกระใจถือไลฟ์อยู่
<laughs> จะเข็มแทงให้เห็นเหรอ
ใช่แม่ระวังฉกนะเพราะว่ามันเป็นฟาร่างูเห่าแบบ
แต่ถ้าลองโอยนี่รู้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
หรือมันจะเป็น
เย็บสดนะ
ฟาร่านาเนียเป็นสิงโตรัง ได้ไหม เมื่อวานก็คือตอนอำลาตำแหน่งทำเป็นลุคแบบปาดแล้วก็มวยต่ำ เพราะว่าเป็นลุควัน final กรุงเทพที่ทำแล้วก็รู้สึกว่าเรามาแบบ รำลึกความหลังกันสักหน่อย
ตามต้องเข็มอันใหญ่กว่านี้
ได้ค่ะ
นะจ๊ะ
เข็มอันนี้ไม่มีแรงเลย
แม่ดูดิมีเลือดหรือเปล่าเผื่อมันเจาะนมหนูเข้าไป
เอาหนูไม่รู้สึกเลยเหรอลูก
หนูร้อง
พี่โยแค่นั้นก็พอแล้วมาเย็บล็อกบางจุด
เอ๊ะทำไมมันชาๆนะ
หนูร้อง
หนูไม่รู้สึกแล้ว
เย็บติดเนื้อไปแล้ว บอยเคยบอยเคยตอนที่เป็น
วันนี้เป็นการถ่ายโฆษณาของ Lion King ครับผม
ทศกัณฐ์ เย็บแขนตอนเย็บแขน
เดี๋ยวจะมีขึ้นบิลบอร์ดด้วยนะคะ
ครู
รอดูนะว่าจะขึ้น
ช่วย
เย็บเพลิน
ที่ไหนนะฮะ
คลิปให้หน่อย
ติดว่าแล้วก็แบบพอ
บ่ได้พักเป็นนางงามพร้อมใช้นะคะ
ด้วยความที่มันรัดแน่นอ่ะมันก็ไม่รู้อยู่เลยนะแล้วพับแขนอันเนี้ยแบบ
พร้อมที่จะ morning ตื่นมาทำงานทุกวัน
ครูครับทำไมมันเจ็บเจ็บแล้วก็มันตึงๆพอแกะดู
นะคะ
ติด
พี่ยุ่งหนูว่าตรงเนี้ยมันไม่ควรหรอ
ม่วง
ยังไง
หนูอยากให้มันดูเป็นเหมือนชุดแต่งงานที่มันเป็นมีสองชั้นอะหนูไม่
โอเค
อ่า
ติดนะ
ยังไง
ให้มันอย่างเงี้ยจริงๆอะหนูอยากล็อกแค่ตรงนี้เลยหรือควรจะล็อกหรอ
อย่างนี้เลย โอเค
ด้วยความที่มันแน่นอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่หนู
หนูว่ามันโอเคอย่างเงี้ยมัน
หายใจไม่ออก แขน
โอเค
ถือกล้องอย่างนี้ละ
ดูเป็นแบบ
ได้
กันจบ
สองล็อก
ให้มี layer นะ
อ่ะ หนูถือไว้อย่างนี้ละกันนะแม่นะ
ใช่ แล้วก็
ได้มะ
ได้เลยลูกแล้วก็แบบล็อกแค่ตรงนั้นอย่างเงี้ย
โอเค
ยังไม่อยากลงไลฟ์นะ ปากแดงขยี้ใจ
รับเพิ่มไหมคะพี่ยุ่ง
ไม่เพิ่มค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะเช่นกันนะคะทุกคนช่วงนี้ก็เหมือนแบบอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะจะเดินทางไปไหนมาไหนระวังกันด้วยนะ
คุยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อะไรเงี้ยเดี๋ยวสองฝั่งหรือว่า
ฝนฟ้าอากาศน้ำทงน้ำขังอะไร
ถ้าช่วงนี้ก็ได้ให้มันแบบแป้งมันไม่
เช็คเส้นทางก่อนอย่าให้น้ำท่วมเป็นพอจะได้ถึงบ้าน
เงี้ยระวังพวกเชื้อโรคด้วยนะคะ คะ
ต้องเช็คเส้นทางอย่าให้น้ำท่วมจะได้ถึงบ้าน
เช็คเส้นทางก่อน
ขึ้นด่วนอย่างเดียว
ขึ้นด่วน
ด้วย
ขึ้นด่วนมาลงหน้าบ้าน
ติดมากเลยนะ
ระวังรักแร้นะลูก
งานก็ต้องทำไลฟ์ก็ต้องดูพี่ขนูนี่เย็บอยู่ยังไลฟ์ได้เป็นไง
พี่ขออีกทีขอนอกจากไรแล้วขอหน่อยนะลูก
เอาเลยมาก อะไรมันคิงปะ ฟาร่างูเห่า
โอ้เขาดีมากค่ะ
ไม่ผมอ่ะต้องให้นางสกิดสกายแบบ feel แบบร้องเพลงแล้วอ่ะ
ใช่ ให้มันผมเบาๆเลยมั่นพังต้องพังอย่างนี้แล้วอะ
ใช
แม่นี่เบาเหรอ
ใช่ไหม
หนูว่าเบานะ
ไม่เบาหรอ
อืม
ไม่หนูว่าอันเนี้ยเบาแล้วผมอะ
แล้วที่ไม่เบาเป็นไง
มีเบากว่านี้อ่ะมีเบากว่านี้เหรอ
ไม่รู้สิ
มีเบาแล้ว
นี่เราจะลงอันนี้ให้นาง
ยุ่งเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนได้เลย
เราอุตส่าห์ไปหามา
ฉก
แต่ว่ามันจะเลิกผลิตแล้วนะ
ตามบูธคู่ศึกษาเลยลูก
อ่ะ หรือจะเป็น Lion King
แล้วก็
ว้าว
เข็มขัดกับถุงมืออยู่ที่นั่น
โหแม่
อันชาติอันชาติอันชาติ
นมนี่คืออีกนิดเดียวนี่คือตากล้องต้องหลีตาถ่ายแล้วนะเพราะเงาไม่ไหว ตากล้องถ่าย
อิงฟ้าชอบอะไรเงาเงา ก็คือแต่งหน้าให้อ่ะ
สุขภาพผิวดีไม่ไหว
เดี๋ยวค่อยใส่ป้าเดี๋ยวน้องทำผมก่อนน้องจะออกเราค่อยใส่
อ่าโอเคไปตรงนี้ อ่าโอเค
แต่งหน้าให้อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าไม่แต่งถ้าไม่ลง
ไม่ลงผิว
โกรโกรให้อ่ะโกรธค่ะ
ไม่ได้นะจ๊ะ
แล้วเอามาปักไว้ที่ปลายเท้าทำไมอ่ะ
โอเคไม่เป็นอุปสรรคต่อการไลฟ์เรายังถือกล้องได้อยู่ เดี๋ยวก็จะไปแล้วเพราะว่าเขาตามแล้วล่ะจริงๆแล้วน่ะ
อันนี้ควรเก็บไหม
อ่ะ
เอากางเกงครับหรือว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้
อันนี้คือร้องเพลงเหรอคะ
ใช่ feel แบบ
พี่ว่าไง
ขึ้นคอนเสิร์ต
แป๊บนึงขอดูแลหน้า
มีหลายลุคนะจ๊ะ
หนูก็ไม่รู้สึกว่าเข็มไม่สึก
พี่ พี่ก็ไม่รู้สึก
แต่เต้าเข็มขัดรัด
อืม
แต่รัดข้างบนเอวเลยหรือว่ารัดตรงนี้ดี
ถ้ารัดเข็มขัดต้องเอาเข้า
คิ้วโก่งดังคันศร
มันจะได้มีเส้นเก็บ
หรือไม่อยากใส่เข็มขัดดี
ไม่อยากฟังเพลงไหม
ว่าไงนะแม่
เพราะมันสวยแล้วเนาะ
เออ
อ่ะ
เราตั้งได้ไหม อ่ะเราลองตั้งดู
จริงงั้นก็ไม่ใส่เข็มขัดแต่แค่เดี๋ยวดึงกางเกงขึ้นไม่เห็นขอบหน่อย
ว้าย
อืม
ไม่ได้
แล้วก็ถุงมือ
อิงฟ้ายิ้มเหรอ
เดี๋ยวยิ้มใส่กล้องไม่ได้หรอกยิ่งทะเลนทะเลนอยู่ด้วยนะช่วงนี้
สาว
นะคะ
ไหวไหม
อันนี้อะไรแม่ตังหูเหรอ
เออ
เขาไม่เรียกตังหูนะ ตังหู <laughs> มันใหญ่มาก
เดี๋ยวนะอยู่
พี่ยุ่งเดินเข้าไปหน้าไหนไหมื
ย ด
ขอตั้งผมอีกทีนึงค่ะ
ตังหู
เหมือนมาจากใต้เหมือนกันเนาะ
เนาะ
ตังปู้
ว้ายแรงมาก
มีถุงมือข้างหน้านะพี่ยุ่งค่ะ
ค่ะ
หน้าน้องเลยเดี๋ยวหนูตามน้อง
แล้วมันเอาลิฟต์ไปไว้ไหนเหรอวะ
ชิกิปะ เดี๋ยวต้องไปละ ผมนี่ต้องเอาไว้ข้างหน้าหรือไว้ข้างหลังอะแม่
ชอบแบบไหน
ไว้ข้าง
ชอบแบบไหนก็แบบนั้น
เอาไว้ข้างหลังให้หมดเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นแบบวันคือลุคเนี้ยมันจะเป็นลุคแบบ
คนที่ถือบอกว่าอะไรนะ
feel แบบร้องเพลงขึ้น
เป็นลุคสาวน้อยอ้อยควัน
ใช่ลุคแบบเพิ่งออกมาเพิ่งลงมาจากคอนเสิร์ตแล้วก็แบบ
เข็มขัดไม่เอาเนาะเมื่อกี้
feel แบบโอ๊ยซอยกับ
เออ
อ่ะเป็นลุคสาวน้อยอ้อยควันกันไป
ถุงมือใส่อันนี้หรืออันนั้น
กูว่าละลืมอะไรแม่
ถุงมือนางบอกว่าอยู่ข้างหน้า
อันนี้คือถุงใส่มือ
ลืมกินข้าว
อืม
สักโบก เขาเสร็จกันแล้วเหรอไหนเขาบอกว่าเขาพักกินข้าวกันไง
นางไปไหนอ่ะ
เออนั่นแหละก็เลยงง
นะจ๊ะวันนี้เราก็ไม่ลืมนะที่จะสั่งผักฉ่ำคำหอมมาของพี่อูน พี่อูนต้องรู้วันนี้สั่งกินทุกวันอยากให้พี่อูนรู้มาก
ยาดม
นะ สั่งผัดหมี่ซั่ว มากินเติม energy ด้วย
กินคู่กับอะไร
ขอสักเก้าอี้สักหน่อย
อ่ะมาลองดูลูก
ขอสัก3 แมตช์2 นาที โอ้ย อ่ะให้เหลืองเป็นพระกันเลยไฟ ได้ไหมแม่
ได้
ได้เหรอ
ผิวหนูดูฉ่ำทองดีนะ
ปิดอันนี้ก็ได้นะ
ปิดมะปิดสักอัน
อ่ะนับหนึ่ง
โอเค
Is that okay?
It's okay ครูลองชวนหนูคุยเป็นภาษาอังกฤษไหมฝึก
Good morning.
แฟน โอเค Good morning teacher
เออปลานี่จะเป็นแบบ อ๋ออาหารแบบคนสุขภาพดี
เราไม่ได้ไทยอินนะคะ
อาหารแบบคนรักสุขภาพใช่ไหม
ใช่
เหมือนฟ้ากินนี่เลยอ่ะอาหารเจอ่ะ
เธอฉันลืมเธอบอกว่า
ใช่เพราะเขาไม่มีผงชูรสค่ะไม่ใส่ผงชูรสแต่ว่ารสชาตินัวมาก
เอา เสื้อผ้าในเอง
เราจะไม่ใส่ไงที่เมื่อกี้
ถุงมือ
อ่า
เราคุยกันว่าอันนี้มันสวยกว่าแต่แค่ดึงตรงขึ้นแล้ว
ผักฉ่ำ ฉ่ำจริง
แต่กินได้เป็นอาทิตย์เลยนะ
เอาถุงมือสั้น
อันนี้มันสวย
แล้วก็ถุง
หรือยาว
ก็ยังงงอยู่เขาประชดหรือเปล่าว่าให้มาเป็นกระปุก
เอายาว เท่า เอาถุงมือสั้นของน้องนะ
เป็นเบลิ่มเทิม
อันนี้ของน้องแดนเซอร์
อ๋อแดนเซอร์อยู่ไหนตอนนี้ไม่เห็นเลย
ไปกินข้าว
โดนเก็บแน่นอน
อ่ะ
แต่ถุงมือเพชรที่ไม่สนใจใช่ไหม
มันเป็น
Are you enjoy?
มันยาวไหม
ยาว
Yeah.
ของ
Good.
Yummy.
Yummy.
Yeah. Yes, no, okay.
Thank you. Goodbye.
Yeah.
Goodbye แล้วคือกลับบ้านแล้วนะ
อ่ะ That's the day เหรอแค่นี้เหรอทั้งวัน
ถ่ายเสร็จแล้วฟ้าจะกลับบ้าน goodbye แล้ว
เดี๋ยว ฉันเอาไว้ไหน หาอะไรคะถุงมือตัวเอง
ผักเยอะจริงไม่เถียง
อันนี้เขาถ่ายตรงไหนครับหรือที่เดิม
ออกไปที่เดิมค่ะ
เอาให้ถ่ายกับจีจีก่อน
โอเค
ทุกลูกก็จะมี CG แต่สองลูกสุดท้ายจะถ่ายแค่ CG อย่างเดียวเลย
เขาพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เขาทางเขาอยู่เดี๋ยวคุณเบียร์มาหนูกินไปก่อนลูกหนูกินไปก่อนเลย
ยังมีเวลาเนาะ
มีเวลาเดี๋ยวให้เขาเข้ามาก่อน
กลัวจะสำลัก
มีทันก่อนเลย
ที่โยนถุงมือพี่ทิ้งไปไหนวะ อ๋อนี่ไง
จะบอกใครนะ
เคยเห็นผู้ดีกินข้าวไหม ไฮโซอ่ะ
เออจริงๆก็เข้านะมันก็เป็น
เออไง
ก็เอาออฟฟิศก็ได้ไม่ติดเลย
มีช้อนปะแม่ ข้างหลัง
ก็การแสดง
เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
ถ้าดูหน้าเซ็ตเราไม่ได้เยอะไปก็ถอดออก
เวลาไฮโซน่ะ
ไม่ เขาอยากได้ระบบแบบ
อื
ตระกูลน่ะ เขาจะกินแบบนี้
นี่ก็ทั้งช้อน
คอตั้งขึ้นเพราะ
ดีใจอ่ะ
น่ะ
ว่ามีสร้อยเพชร
ซื้อมาแล้วได้ใช้
มันจะค้ำแม่
หนูไม่รู้มาหนูไม่ได้หนูเสียใจ
คอมันต้องเชิดเวลากินข้าว
เวลาซื้อมาไม่เคยมันพอจะไหวเลย
เออ
แต่ก็ต้องซื้อแหละ
แล้วปากเป็นไรปากเป็นไร
คือกดดูแคทโปสเตอร์พอใส่เป็น
แล้วเขาจะไม่หันมองข้างๆอย่างนี้นะ เขาจะใช้แค่ตาเอี้ยว
ฝรั่ง
มันจะดูเป็นการ
ดูเป็นแบบ
สนใจเกินไป
ดูเป็นการระแวงหรือเปล่า
เนี่ยอยากให้มันดูเป็น layer
คุณพระมีการเรียกเข้าหน้าเซตอิงฟ้าน่าจะเหลือ3 นาทีแล้วประทานเล่นได้
ไม่เดี๋ยวคุณเบียร์มาก่อนเราบอกเขาแล้ว
โอเคซ
เขาบอกทีมงานให้ไปเช็ค
ี
เดี๋ยวคุณเบียร์เข้ามาดูเราค่อยออก
ตกหมอน
ผู้ดีกินข้าว
โอ้คิดว่าตกหมอน
สร้อยมันค้ำคอค่ะ
อ๋อ
เพชรมันเยอะเพชรมันหนัก
เพชรมันเยอะ
อืม
เออพอใส่แบบนี้ก็ดูโก้เนอะ
งานเล็กๆแน่นาวี
ไม่ต้อง
ใช่สองชั้น
ใช่มันดูแพง
Good morning.
นะ
Good afternoon.
ก็ morning เธอไงเธอเพิ่งตื่นไงซาน
เออแต่ทำไมต้องเชิดขนาดนั้น
อย่าบอกอย่างนั้น
ผู้ดีกินข้าว
สร้อยมันจะค้ำคอ
ค่ะค่ะ
เพราะถ้าเรากดคอมาเนี่ยนะแม่ เขาเรียกว่าคางมันจะบังเงาของสร้อยเพชรเราไม่ได้ มันต้องเชิด
ขนาดกินข้าวยังลำบากเลยอ่ะ
เออแต่ตอนนี้หิวข้าวไม่ได้พูดข้าวเลย
แล้วถ้าโจรมา
กินข้าวก่อน
เดี๋ยวออกไปทีเดียว
ถ้าโจรมาทำไงอ่ะ
โยนมาก็มองไม่เห็นเพราะว่ามัวแต่เหลือบตาซ้ายขวาอยู่
ซัน หนูทานข้าวเช้าหรือยังที่หนูตื่นมาหนูก็ไปทานข้าวเช้าก่อนนะคะหนูเพิ่งตื่นใช่
เดินเฝ้าหรอ หนูไม่ได้ทำอะไรเลยแม่
แดนเซอร์เข้า
จบ
อะไรนะคะ
แดนเซอร์เข้าเสร็จดีนะ
นะคะ ดูลำบาก
ใช่ใช่แต่สมมติเสื้อทานข้าวอยู่ตาม
ถ้ากินในชีวิตจริงอ่ะ
เขาเหลือ
โซอย่างเดียวแม่
ทำไมหนูต้องไปทำเองโชว์ได้โชว์ได้นะ
ไม่เป็นไรเพราะว่า
บอบอกแล้วแดนเซอร์มาหน่อย
ว้าว Hi Valentina beautiful queen.
ทำไมเสียงไม่เขาคงอยากเห็นเสียงไม่อยากเห็นตัวเขาได้ยินเสียง
Hi everyone. เขาเรียกแล้วใช่ไหมแม่
เอามา
ไม่เขาไม่ได้เรียกหนูเขาเรียกแดนเซอร์มา
อ๋อ ระแวงมากเลยตอนเนี้ย
เอามาเดี๋ยวจะมีแบบเดี๋ยวเป่าให้
สวัสดีครับ
จะไลฟ์ใช่ไหม
นี่ไม่ค่ะ
หนูเอาบูธอะไรมาเอามาฝั่งนี้
หนูต้อง
แล้ววันนี้แม่ไม่กินข้าวอ่ะ
ฝาก
อะไรนะ
หวานใส่เฟือกคอ
ถุงเท้าให้น้องก่อนได้ไหม
สร้อย
กินยังไม่ได้
ที่ตัว
เอาจริงๆไม่ได้มาแล้ว
กิน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้น้องใส่ถุงเท้าให้รองเท้าหลังตอนจะออกจริงๆ
มันจะเริ่มอิ่มละ
เออ
แต่น่าจะได้รองเท้า
เพราะว่า
ได้
หนูใส่ต่างหูยังลูก
ตู้หูน้องไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนไม่เป็นไรไม่เป็น
โอเค
มาเป็นห่วงเหมือนกัน
โอเคพ่อแม่ก็ได้หาห่วงที่เหมือนกันให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหม
ชิวๆได้จริง
หรือคอเซ็ต
ที่ผิดปะ
ๆจริงๆพอเสร็จแล้วใส่นู้นก็ได้นะ
พี่ซันขอน้ำหน่อย น้ำ
เข็มขัดเล็กอ่ะ
อย่างใครคอ
ครับ
เหลือใส่
เซ็ตครับ
ไม่ใส่คอเสร็จแล้วเข็มขัดเล็กครับให้มันดูแบบ
ก็เสร็จแล้ว
อ่า
นิดนึงก็ได้นะ จริงๆชอบคอเสร็จ
ต้องไปแล้วใช่ไหมคะ
แป๊บนึงนะคุณเบียร์เมื่อกี้แจ้งว่าจะอยากให้เขาเข้ามาดูลุคก่อน
แม่ได้เสื้อละ
ดีดี
ใช่จะไปแจ้งว่าเขาบอก
ขอบคุณค่ะ
งั้นขอประมาณ
แต่พี่ขยายได้เหรอ
แป๊บนึง
อีนางฟิลเตอร์นี่มันชอบหลุดนะ เริ่มไม่ค่อยเลิศละ
เดี๋ยวลงมาตรฐาน
ฟิลเตอร์ไม่ค่อยรักแล้วหรอ
มันไม่ค่อยรักหนูแม่
ทำไมกล้องอ่ะของรันนี่สวยมาก
แม่
หน้าเปลี่ยนตามฟิลเตอร์
อะไร
แก้มแดงไม่ไหว
พอหนูเดินออกมาก็ไปอีกละ
เอาไงพูดมาเลย
ฉันนับแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปกินไปก็ด้วยกัน
ไม่ต้องใส่จบ
ได้แม่แม่ก็พูดไปเหมือนหนูไปหลับ
ไม่ใส่ละ
ไม่หนูไม่ได้หลับพอดีหนูเพิ่งตื่นไง
ไม่หนูไปนั่งดูข้างหน้าค่ะ
หนูลุ้นมงอยู่ได้ไหมหนูจะเอาหนู้ขับมอเตอร์ไซค์เอามง
ได
อยากอกสวยต้องกินโนโตมินะรู้ปะ
ใครส่งห้องอยู่
อ่ะหนูเก่ง
เห็นไหมว่าช่วงนี้พี่ฟ้าแบบดู มีน้ำมีนวลดูแบบ
มีแผนสำรองในใจเสมอ ทีแรกหนูถามแล้วใช่ไหมว่าจะให้พี่โอ๊ตไปเอามาเลยไหม
ดูบึ้มขึ้นเพราะว่ากินโนโตมิ
แม่หนู
แม่โชว์ฟาร่านาเนียให้เขาดูหน่อย
แล้วหนูก็เจอแม่เจอกันทุกรอบหนูก็ใส่ทุกรอบเลยอะ
โจมาเวียงข้างอะเหรอ
หนูรู้จักฟาร่านาเนียไหมลูก
อืมอืม อืมอืมอืม
เอาใหญ่กว่านี้ได้ไหมแม่ จังไง
ไหวไหม
ไหวไหมไหวไหม
เดี๋ยวเขาต้องมาเช็คลุกใช่ปะ
แล้วดึงแรงมากแล้วถามว่าไหวไหม
ลงไลฟ์แล้วนะ ปะละ บาย ฝากติดตามด้วยนะคะกับโฆษณาของ
เธออยากให้สวยเลยนะแต่เส้นเล็กใช่ไหม
Lion King บาย